สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้จะมาเล่นซองควง นี่คือซองควง นี่คือซองควงสี่สีของดราก้อนบอลนะครับ ผมจะไปเล่นให้ดูเลย ผมจะเล่นให้ดูเลยแบบร้อนๆ โอ้ย มันแหลกจังอ่ะคนดู แหลกจัง เฮ้ย ผมไม่รีวิวได้ไหม ผมรีวิวหน่อยนะ เอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยน